สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ Kru Jai พามาเบิ่งบักม่วงปลูกในกระถางจ้ะ นี่ออกดอกทุกช่อทุกยอดเลยนะจ้ะ ออกดอกทุกยอดยอดแล้วก็บ่น่าเชื่อว่าเพิ่นสิออกดอกเพราะว่าเป็นยอดอ่อนนะจ้ะพี่น้องเบิ่งนี่นี่ บ่ได้ว่าเป็นเป็นยอดแก่ไหมจ้ะ นี่ ออกทุกยอดเลยจ้ะ ออกทุกยอดเนี่ย เนี่ยพี่น้องเบิ่งชัดๆนะจ้ะ มะม่วงออกดอกทุกยอด นี่ ดกดกจ้ะ ในทางในนี่ก็มีนะจ้ะ ทุกกิ่งไหมจ้ะพี่น้องจ้ะ โอ้ยภูมิใจนี่นี่เห็นบ่ พี่น้องพี่น้องเบิ่งนี่นี่นี่น้อยๆนี่ก็ออกดอกจ้ะ นี่มีดอกเยอะแยะเลยนะจ๊ะ แล้วก็อัน นี่ มีดอกทุกยอดนะจ๊ะพี่น้องจ๊ะ แต่ Kru Jai จะโชว์ตรงพื้นนะจ๊ะ นี่ ก็คือกระถางจ้ะกระถางตัวนี้นะจ๊ะ ถางตัวนี้เบื้องพื้นเบื้องพื้นนี่นะจ๊ะเป็นพื้นปูนไหมจ๊ะ ถ้าโดยปกติถ้าเฮาบ่ใส่ตัวเนี้ยนะจ๊ะ บ่ใส่อีหยังว่าติ เพิ่นจะดอกเพิ่นจะหล่นลงพื้นให้เฮาเห็นแล้วธรรมชาติของของดอกบักม่วงนะจ๊ะเพิ่นจะหล่น แต่พี่น้องเบิ่งว่าบ่แม่นบ่แม่นอ่า ดอกอ่อนเลยจ้ะเนี่ยเนี่ยเพิ่นก็มีเริ่มมีหน่วยน้อยๆแล้วแต่ว่าเพิ่นบ่ร่วงไหมจ้ะ ดอกเพิ่นบ่ร่วงเนี่ย เดี๋ยวๆ Kru Jai จะให้เบิ่งตัวนี้ชัดๆ เห็นบ่จ้ะพี่น้อง เนี่ยดอกเพิ่นเริ่มเริ่มบานแล้วแต่ว่ามันก็บ่ร่วงแหมจ้ะ อ่าสิ่งที่ Kru Jai ใส่เด้อจ้ะพี่น้อง พี่น้องบ้านเราก็เอาไปเฮ็ดได้เนาะที่ที่เรามีบ้านที่แบบ บ้านทาวน์เฮาส์บ้านหยังน่ะจ้ะที่เราบ่มีพื้นที่ปลูกแหม อันนี้คือ Kru Jai ใส่ผงชูรสจ้ะ ภูมิใจจ้ะภูมิใจ เวลาเราจะหุงข้าวหรือเวลาเราแช่ข้าวเหนียวนะจ้ะเราเก็บน้ำมวกไว้ เก็บน้ำซาวข้าวไว้นะคะเพื่อนๆเก็บน้ำซาวข้าวไว้แล้วก็ เอาผงชูรสหนึ่งช้อน หนึ่งช้อนแกงเฮาหน่อยจ้ะ คนตุเละตุเละตุเละแล้วก็เอามาใส่ต้นมะม่วงจ้ะ เทใส่เหงาปั้วลงไปเลยจ้ะ อัน ได้ผลอีหลีจ้ะได้ผลอีหลีเพราะว่า Kru Jai เฮ็ดมาจากบ้านเฮา Kru Jai เฮ็ดมาจากเมืองไทยแล้ว บาดนี้อั่น จากบักนาวกับบักม่วงบ่เป็นหน่วย Kru Jai ก็เฮ็ดแบบนี้ล่ะ Kru Jai ก็มีประสบการณ์แล้วมาอยู่นี่ บัดนี้พ่อใหญ่เลาปลูก อั่น ปลูกต้นบักม่วงใส่กระถาง เลาว่าปีแล้วได้กินหน่วยเดียว เลาว่าจั่งซี้ Kru Jai ก็บอกว่าเดี๋ยวสิเอาผงชูรสมาใส่ เลาบ่ให้ใส่จ้ะ เลาบ่ให้ใส่เลาก็ว่าข้อยนี่จบจากมหาวิทยาลัยเกี่ยวกับการเกษตรข้อยรู้หมดเพิ่นว่าซั้น สะออนเดะ บัดนี้ <laughs> อั่น รู้หมดเลาก็บ่ให้ใส่ Kru Jai ก็บ่ปากก็ช่างเลา Kru Jai ตื่นเป็นคนตื่นแต่เช้า Kru Jai ก็มาลักใส่จ้ะ สองอาทิตย์ใส่ครั้งหนึ่งจ้ะ คนตุเละตุเละก็เทลงไปเลยจ้ะ อันนี้ง่ายง่ายนะจ้ะพี่น้องจ๋า บัดนี้พอเพิ่นเห็นนั่น เพิ่นเห็นมันออกดอกหลายแล้วก็ดอกบ่ร่วงนะ เพิ่นตื่นเต้น เพิ่นว่าโชว์ฉันได้บ่ เธอเอาอิหยังใส่เพิ่นว่าซั้น เห็นบ่ มหาวิทยาลัยมันสิไปสู้ชีวิตจริง เราใช้จริง เราเฮ็ดจริงเนาะ ประสบการณ์ตรงเนาะพี่น้องเนาะ น่ะ บัดนี้เพิ่นก็ขอเบิ่งเดะว่า อั่น ว่ามันเป็นจั่งใด ว่า บัดนี้ถ้าเราได้ไป อั่น ตลาดเวียดนามนะ เราซื้อมาหลายหลายเลยเพิ่นว่าซั้น บัดนี้ให้ข้อยซื้อผงชูรสหลายหลายเดะบัดนี้สิเอามาใส่ต้นไม้ นี่เห็นบ่พี่น้องจ๋า อันนี้ก็คือการใช้ชีวิตนะจ๊ะ บ่แม่นว่าเราจะเว้าไปนำกันลองซองตลอดนะจ๊ะ แต่ถ้าเรามีสติเราก็บ่ต้องไปทะเลาะกับเพิ่นเราก็เฉย แต่ว่าเราบ่ฟังแหมจ้ะ อันนี้ก็คือหลักการใช้ชีวิตของ Kru Jai นะจ๊ะ ถ้าเรา เรามีอายุหลาย เรามีสติ เราก็จะมีทักษะในการใช้ชีวิตนะจ๊ะพี่น้องจ๋า อันนี้จากต้นมะม่วงต้นเดียวนะคะ ใส่กระถางนี่แหละจ้ะกระถาง นี่กระถางนะจ๊ะ จ้ะพี่น้องจ๋า มันได้ผลจริงๆ เราไปเฮ็ดได้นะจ๊ะทุกบ้านเราเนาะ ค่ะเพื่อนๆจ๋าก็จะขอฝากคลิป ปลูกต้นมะม่วงในกระถางที่ประเทศออสเตรเลียให้ผลจริงๆนะคะ ได้ผลจ้ะ ผู้ใจโชว์ให้เบิ่งเลยว่าบ่มีดอกร่วงเลยจ้ะ ไม่มีดอกร่วงเลย ก็เฮามาลุ้นต่อไป Kru Jai ก็จะมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งนะจ๊ะว่าตอนเพิ่นเป็นหน่วย มันจะเป็นจั่งใดจ้าพี่น้องจ๋า Kru Jai ให้เบิ่งความสูงของของต้นบักม่วงนะจ้ะ อันนี้คือหัว Kru Jai เนาะ Kru Jai สูงร้อยหกสิบห้าเซนจ้ะ อันนี้ก็คือต้นบักม่วงที่เพิ่นสูงไปจากหัว Kru Jai นะจ้ะ อันนี้มีดอกทุกกิ่งทุกยอดเลยนะจ้ะพี่น้องจ๋า มันได้ผลอีหลี Kru Jai จึงอยากโชว์ให้พี่น้องเห็นว่า อ่า ใส่ผงชูรสเด้อจ้ะ ใส่ผงชูรสดอกเหนียว หัวเหนียวบ่โลนเลยจ้ะ อันนี้เป็นผลงานที่น่าภาคภูมิใจว่าผงชูรสนี่ ดีอีหลีจ้ะพี่น้องจ๋า จ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้ Kru Jai ขอฝากคลิปปลูกมะม่วงในกระถางที่ประเทศออสเตรเลีย ได้ผลจริงๆนะจ๊ะ ได้ผลเกินคาดค่ะพี่น้องจ้านี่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  พ่อใหญ่เพิ่นเพิ่นบ่บ่เชื่อเด้ตอนแรกอ่ะก็คือที่ Kru Jai เว้าในคลิปนั่นแหละจ้ะแต่ตอนนี้บอกว่าเฮาซื้อมาได้หลายเพิ่นว่าซั่น ซื้อผงชูรสมาหลายๆเด้อเพิ่นว่า อันเดี๋ยวเดี๋ยวฉันสิพาไปเธอเอามาหลายๆเลยเอามาใส่ต้นไม้อื่นนำเพิ่นว่าซั่น ตอนแรกโอ้ยเถียงหัวซนฝา แต่ว่า Kru Jai ก็บ่เถียงนำเลาดอกว่า Kru Jai ก็เฉยนะจ้ะ <laughs> จ้าพี่น้องจ๋าสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีชีวิตที่มีความสุขตามอัตภาพตามสภาพของเฮาจ้ะ อ่า คิดดีทำดีแล้วเราจะเจอแต่สิ่งดีๆจ้าพี่น้องจ๋า สุขสมหวัง ทุกอย่างที่หวังจ้ะ ขอบคุณทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตจ้ะพี่น้องจ๋า Kru Jai ฮักทุกคนจ้ะบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าจ้าเพื่อนๆจ้า รักทุกคนค่ะ